สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่วันนี้ก็
น้ำมันมาตรงเรา
ซื้อปุ๋ยมาส่งเขาค่ะเอฟ
บ่ได้กินข้าวเช้าเลย
ซี หว่านปุ๋ยเจ้าของ
มันรักกินหมูหนังเฮากันเหรอ
เมื่อวานก็ไป นาแบบไปนา <laughs> ไปหว่านนานู้นนะคะ หมดไป
มอก
เกือบสองหมื่น
มันบอกง่ายเด้
สิบสามหรือเปล่าสิบสามกระสอบ
มันขี่มึน
วันนี้หมด
ว่ายังได้ไปมันกินคือ
สิบเอ็ดหรือสิบสองกระสอบนี่แหละ
ต้มกับลาบเนี่ย
เกือบสองหมื่นเหมือนกัน
กินปลาแดกมัน
บอกว่าอีหลีนี่
ต้องว่าไอ้ ยามแรกมันโอ้
โอ้
ย
ล่ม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 นี่สิล่ม
ไปซื้อต้มไม่ม่วนให้มันกิน
อืม
กับลาบ มันค่อยกินดี
มันมีต้มหมูเยอะ
โอ้ย
มีคนไปซื้อต้มหมูเยอะ
บ่พันปากกันเนาะมึง
บังค่ะบังบัง
คือส้มกับก้อย
เอ
ให้มันกิน
อสิมันยามแรงมันสิกินดีปานหยัง
ข้าวเหนียวจักห้าสิบบาท
โอ้ยมีบักลิ้นฟ้าเนี่ยน่ะลิ้นฟ้า
มันกินไม่เป็นดอกงั้นบ่หมักงั้นบ่งั้นบ่
ยันแต่เสียงข้างกับไตมันเตะกันดังจับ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 เนี่ย
บ่ได้ฮอดอยู่ มักมาแล้วไป พุ่น ไป ไปพุ่น
ฝันเอา
ไป
นี่แต่มันมันมันสิเบิ่งค่อยพอมันสิ เบิ่งค่อยพอมันเด้
เอามันน้องมันขึ้นเลย
เอาลูกๆว่าสิแม่
มัก
นี่อันให้โขกให้เมื่อวานไว้สอบหนึ่ง มันขึ้นซ้ำนี่เมื่อวานไว้สอบหนึ่ง
ฮะ
หาอะไรวานสอบหนึ่ง
โอ้
อุ้ยอันนี้
หาอะไรสอบหนึ่ง
ปุ๋ยสูตรต่ำไหมสูตรสีเขียวสีเจ้าวานหน้านั่นไหม ยี่สิบซีซีเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บคุยถึงคือ
ที่แปด ที่แปดที่ที่ห้า
อันนี้ดินดินมันอันนี้น้ำ
หน้าลอกเลยนี่
อืมนั่นแหละ ดินมันดิน
ถ้าหลอกกันไปหลอก
เอาลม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 
จับให้
ใส่น้ำมันก่อน ทั้งวันเลย
เอาเติมน้ำมันก่อนนะ
ไม่ปวด
เย็นดีไว้คุยกัน
เห็นขี้ไก่
ฉุนกึกเลยอ่ะ
เอาไปกันเนาะมันยาก
เออ เห็นงูมันบ่
เห็น
เจาะหูใหญ่โพดเอาตะเข็มเจาะกับไฟหู
อืมหูใหญ่ปวด
เข็มหน่อย
มันมีเสียงเราตะปูแล้วเนี่ย อืม
หน่อยปวด
สิแง่ไหลหู
มีจังหูกัน
หูเดียวนี่ล่ะนี่ก็ตัวแง่หูไหม นี่ยังไล่สดอีกดิตั้งกล้อง โอ้ย
เอาให้งง ติดเล่นมันแล้ว
แล้วว่าแล้วไม่รู้มืออีกมือนึงคนละมือ
อืม
นั่นนั่นต้นตัวเอียน
สิไป อีดอนก็ จอง บอกว่าเดี๋ยวรับปากมองนี้แล้วจนดอก
พอจังมา
ว่างั้นเขาว่าปักงี้ตาย
อืม
อืม
เออ
เป็นหยังที่ผีตายเร็วเธอ
เออ
ตายเร็วเลยแต่ใจขาดตายปั๊บ
เออ
ของพี่พี่
เอาบ่เป็นหยังดอกแข้งเอาเวลาที่เอาแข้งทางนึงถึงก่อน
แต่พอสักคิวยังไงจะไป
ว่างั้นเขาว่าปักงี้ตายแล่นไปเบิ่ง
บ่ยันนะ
จากหน้าโตนะ
มันบ่ยันบ่ได้เลยตอนมันอยู่นี่เนาะ
บ่กล้าเหี่ยวเพราะหาที่บาท
แม่
กล้าเงียบไปสิหลายปานนั้น
ก็จะเยี่ยมมาจุดไฟใส่กัน
มันไหลจนจนคือ จุดไฟมันก็บ่ปานใด
แต่ตะแคงกันน้อยเนาะ
บ่บ่เหี่ยดอกผีมันเหี่ยวผีที่บางเทศดีหลายก็ออกจากกัน ซื้อถังมาใส่แล้วบ่จักบาท
มันสิห่างแล้วนะซื้อไปเลย
บ่หาง่ายดอก
ว่าห่างในลวดมาด้วยเบิดแล้วมันขาดเบิดแล้ว
โอ้แนวนี้เนาะ เพิ่นก็เอาอันคืออยู่เอา
โอ้มันเหี่ยเนาะ
ไอ้อิหยังก็ไอ้
เอาเฝ้าขันเฝ้าขันมันสิเหี่ย
สำลีสำลี อุดไว้
เอาหมุนผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหมุน
หมุนไปทางนี้
เออนั่นแหละเดี๋ยว เอาหมุนผิด
ก็ถอดมือออกก็เฮ็ดง่าย
ถอดจังไดถอดมันก็เหี่ย
แต่เติมน้ำมันนี่บ้านไหนต้องต่อเลย
ขึ้นมาเนี่ยเนาะ
ว่ามึงว่า บ่จะขี้แตกอะ เอาน้อง ทดสอบดูลองกอง
พวกมันนี่กันย่านเฮียตัวใดมันแต่เฮีย อืมอีดีตัว เฮาเฮ็ดยอมๆที่อันนี้แม่นตั้งแต่เฮีย
อ้าวเฮียเฮียเฮีย
มันขึ้นหลุดเหรอ แล้วเอาเหล่งเอาเหล่งเอาเหล่งซ้ำนี่
ท่านรถหายน้ำหายในป่าเขาอยู่
น้องเจียวทีเดียวเลย ขันเต็มเลยเจีย
เติมเติมนั่นนี่อย่าไม่เงี้ยเติมหลายบ่ได้เติม
แม่นเดี๋ยว หาอยู่
คือไม่ได้เท่าไหร่นี่ ก็เกิดอยู่นี่ เดี๋ยวไปสักห้าพันก็ได้ตัวจุน คือมันหมดห้าพันเลยนะ
โอเค
แล้วก็เกี่ยวเขาแล้วขายของใส่หนึ่งพัน
หลังพี่เออ
เอ้ยเราเอายกผู้เดียวก็ได้ที่บัตรห้าพัน
พัดไว้เนี่ยขามันติดลม
พี่พี่
ใช่มัน
หลายด้วยเนาะ ตำแล้วสองถังเลยนะ อันนี้เหลือนะสองถังมันเหลือนะ
บอกว่ามันหลายหย่อนยังพี่
เยอะขึ้นนิดนะ
ใจมัน
ใจมันหลาย
คุยเม็ดเงี้ย
มันนี่ปริ ปริมาณมันหลายน้ำ
ปากกากระต่ายเด้อเตียงบ้านกับเบิดเลี้ยวเลย
โอ้กระไต ขึ้นผ่านบ่ มันเม็ดน้อยมัน ขันเฮาแบบ เบิ่งเพิ่นนี่ เบิ่งบ่ดีนี่โอ้เกียงอีหลีเงียน
มาคู่กันให้ฝุ่นก้อนเนาะ ดินแดนเนาะ
ให้เด้อพี่
ใกล้ๆนี่ด้วย
ให้สองแบบไปนั่นเลยตัว
โอ้ดิทีมจังหวัดไว้ แบก
คนแบกเนาะ
หิวห้าด่างอยู่กันแบกไว้อยู่
จมไปตัวนี้เส้นก็ เป็นหยัง
จักรวาลไปหนีตีกับขึ้นมาหนี
บ่เอาให้นี่มันเดียวเลยสอบนึงนี่
เพราะมันเกี่ยวเลย
ให้นั่นก็สอบนึง
เออ
มา
อันนี้สอบหนึ่งอันนี้สอบหนึ่ง
เออบัดนี้ก็เฮายังค่อยไปพุ่น
เอ้
แต่
มาแต่โดนนะ
มองนี่เอาจะสอบให้กู
สี่สอง
ก่อนเนาะ
โอ้ที่สอบเขาต้อง
ถึงว่า
ไปให้นี่สอบหนึ่งให้นั่นสอบหนึ่ง
นี่แหละเพราะว่าเฮา เฮาวันเบิดมันแม่
ย่านแต่ขวดน้ำมันแล้วหลุด
ดูดอกแต่ว่ามันเป็นมาไว้
เอาเอาเอา
ปาดน้ำปลายาเฮา โอ้ยเก็บกระปูขึ้นมาหน่อยนั่น อุ้ยอันนี้คือเหม็นค่ะ
รวมไม่ได้เปิด ลงบ่ เอาลงเลยบ่
อืมทำไมมันเหม็นจังเลย
มีขี้ไก่ด้วย
เอ้ย เหม็นแห้งเด้อ เอาพ่อใหญ่น่ะก็สิให้งามแต่มองเดียว <laughs> บ่ย่างจักเทื่อ โอ้ขาอ่อนรอดบ่น้อ
ยางยากได้แต่เขายางขีดยางยางแล้ว
อ่ะไปแล้วค่ะ เอฟ ซี
ไม่เว้าสักคำถ่ายตั้งนาน
อันนี้กี่ไร่นะสิบเจ็ดเหรอ
สิบแปดไร่
สิบแปดไร่ยาวไปหอดพุ่นเมื่อจะสอบคะ
สองหูนี่มันสามสิบ สาม
สามสิบเท่าไหร่ ฝั่งนี้สิบแปดฝั่งนู้นเท่าไหร่
สิบเจ็ด หูนี่สิบแปดหูนี่สิบเจ็ดสามสิบห้าบ่
ใช่ เออ
เออ เบิดยี่สิบสอบ
ยี่สิบกระสอบ สามสิบห้าเบิดยี่สิบสอบ สอบละพันห้า
ถ้าหูนี่เขาใส่สิบเอ็ดหูนี่เขาใส่ เก้า
อืม
เอามันห่อเอิญเจ้าของ
<laughs> มันเห็นเจ้าของมันไปวานปุ๋ย อ้าวโอเค พรุ่งนี้หมดยี่สิบสอบ
หน้าพุ่น
หน้าผุนหมดสิบสอง
สิบแปด หน้านั่น หกไรเบิดสาม
หกวานยัง
วานแล้ววานวาน
ใครวานเธอวานเหรออ๋อคิดว่าเธอวานเอาปิดคลิปให้หน่อย
บอคุณผม ปิดจบซ้ำนี่
บ๊ายบายก่อน จุ๊บจุ๊บด้วย